ถึงแล้วค่ะถ้ำประกายเพชร นี่ปากถ้ำค่ะ มันเฮ็ดไว้ พอดีมัน <coughs> พาน้องสาวมาแก้บนเลยไปส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ สั่นลงไปพุ่นแล้วหั่นแต่ เพิ่นเฮ็ดเป็นพักลงไปติ ค่ะบอกค่ะ ถ้ำประกายเพชรค่ะ <coughs> ค่ะ
มาแล้วอ่ะ
<coughs> ผู้เพิ่นบ่เคยมาเห็นเพิ่นได้เห็นเนาะปู่เนาะ มา วัดถ้ำประกายเพชรค่ะ มื้อนี้เฮามาแก้บนให้ <coughs> คุณครูวิชุดาแก้วแสงสีค่ะคือว่าครูกุ้งค่ะมื้อนี้ค่ะ แล้วมาฮอดปู่ดันโดนมาปู่เอ้ยหลงทาง <laughs> จนสิมาฮอดปู่ <laughs> ในที่สุดก็มาถึงปู่แล้วค่ะเนาะ
เข้ากล้อง
<coughs> ออกกับ <laughs> เวียงมาแก้บนปู่ค่ะ บนอัน ปู่ไว้หัวหมูสามหัว
ดอกไม้เก็บไหน
เบิ่งค่ะ
แก้บายบนไอ้บนไอ้ลูกสาวเป็นครูค่ะ เอาไว้
บนหัวหมูเพิ่นไว้บอกแล้ว
อย่างละเก้ากองก็หัวค่ะเก้ากอง99กองแล้วก็หัวสามหัว จ้าหัวสามหัว
สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ
ออกมาแล้วแต่ว่ามันมีดอกไม้ไหมจ๊ะเราก็เอาไปเก็บดอกไม้กันเนี่ยเพราะดอกไม้อยู่บ้านอยู่วัดนี่ใส่กับดอกไม้ว่าเดียวกันเนี่ยเขาอยู่นี่เป็นสัญญา
ปัดแล้วกัน ปัดแล้วกันยังอันตกมาใบไผ่หลายเนาะ โอเคค่ะ
เพิ่นเข้าไปหลวงพ่อเข้าไปอยู่ในถ้ำนี่ติครับ
ว่าเขาว่าเดี๋ยวมันปิดข้างนอกไว้
พระอาจารย์ พระอาจารย์
ได้
หลวงพ่อแล้วเข้าไปอยู่ในถ้ำนี่ติ
หลวงพ่อบ่เข้าหรอกหลวงพ่ออยู่นอก
ของประกายเพชรก็ได้ลูกหลานนางสวัสดิ์แก้วแสงสีได้มาบนไว้แต่หลายปีแล้วล่ะจ้า
เออ
ลูกหลานเลยสิไม่แก้ลูกหลานบนไว้ว่าหัวหมูสามหัว แล้วก็กระเบี้ยง99กล่อง มื้อนี้ลูกหลานมื้อดีวันดีแล้วลูกหลานเลยมา
ฮอดมาถึงแล้วแต่ว่ามาซ่าแน่
มาแก้ มาซ่าแน่ก็ไม่แก้ให้ปู่
มามื้อนี้มาแล้ว
จ้ะให้นางสาววิดาแก้วแสงสีเพิ่นก็ได้เป็นปู่แล้วจ้า อันนี้ก็ให้ปู่ ลูกกระไทยอะไรก็โทษแม่ลูกหลานซ่าก็ได้
อย่าถืออย่าสาเถาะ
อย่าถืออย่าสาลูกหลานเด้อมื้อนี้มื้อดีมื้องามลูกหลานก็เลยมาแก้บาปู่ เอาได้ไหมตามคำบอกเด้อปู่เอ้ยตามสัญญาละแนวใดบ่ดีบ่งามก็ ให้มันหลุดมันถิ่มไปเด้อปู่เด้อให้มันหนีจากลูกจากหลานไปซะให้แม้แต่แนวดีๆงาม
แนวดีๆเข้ามาบัดเอา
ผู้วิชุดาก็ได้ไก่เราเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอาลูกขึ้นไปปักพูดแล้วบัดนี้ มาตั้งพี่มันก็จะบ่อันนั้นมาตั้งพี่เขาจะบ่ขอบมาตั้งพี่
สมัครนายกเทศบาลเพิ่นก็มาว่าสมัครกำนันเพิ่นก็ว่ามาทุก คือเขาหลังว่า
เอาละอันนี้สบายแล้ว สบาย
ก็มีอันคำมา เก้าคำบุรี
มา
เก้าคำเด้อปู่เด้
อย่างละเก่าฮะ
อฮะหลานถวายแล้ว
เอานิมนต์เด้อนิมนต์หับเด้อเจ้าค่ะเด้อ
อ่ะนิมนต์เด้อ
ตามสัญญาแล้วเอา
เปิดน้ำ
กระเบี้ยงเพิ่นสินำก้นมาอีกเด้อปู่เพิ่นกำลังสิมาส่งเพิ่นโทรมาแล้วว่าเพิ่นสิกำลังขนของขึ้นอยู่แล้วเพิ่นสิมาส่งฮอดพี่ละ
อ่ะ จุไว้ เอาจุไว้เอานิมนต์เด้อเจ้าค่ะเด้อนิมนต์หับเด้อบัดนี้เด้อ
เด้อลูกหลานมาแล้วมื้อนี้ก็ได้
แล้วก็อยู่ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮงเด้อปู่
เจ็บได้ของไข่บ่ให้มีแต่โศกตลาดเด้อปู่เด้อบัดนี้ มีแต่โศกตลาดพวกค่ะนางสวัสดิ์แก้วเสียงสีเราก็ได้มาตามคำมั่นสัญญาแล้วถึงว่าซาเนี่ยก็ จะถืออย่าซาเถอะปู่เนาะ มาช้าดีกว่าไม่มาคือเพิ่นว่าละ ได้ก็ขอนิมนต์ปู่รับ เด้อบัดนี้ปู่อยู่ทั้งบ้านใหญ่ไปทางไหนก็น้ำรถน้ำลาก็
อยู่อิ่มกินเต็มเด้อว่าติปู่ก็ได้
อยู่ทั้งพุ่นก็ให้อยู่ซุ่มกินเย็นเฮ็ดผสมพอได้ก็ได้เฮ็ดผสมพอมีก็มีปู่ก็นิมนต์ ตามอิ่มๆเด้อปู่เอ้ยเอาอิ่มเป้แล้วเด้อค่ะเจ้าค่ะเอ้ยบัดนี้เอา ลูกหลาน เฮ็ดกิจการงานที่ต้องพุ่นก็ให้เจริญรุ่งเรือง อย่ามีแนวของแนวค้าบัดเดี๋ยวปู่เอ้ย รถลาก็ไปทางน้ำทางหนทางก็ปลอดภัยทุกเส้นทางปู่เอ้ย มีแล้วก็เด้อกระเบี้ยงปู่บนไว้99กล่องก็มาแล้ว9กล่องจะน้อยเพิ่นสิตามหลังมาอีก90กล่องเด้อปู่ตามสัญญาเบิดส่วนบัดนี้ปู่เอ้ย ลูกหลาน มีแต่โศกแต่ลาภบัดนี้
จักปีแล้วก็หมุนเพิ่นไว้
5 ปีแล้วพ่อตาได้เป็นครู5
5ปี
ปีแล้วเขาก็สิได้มาได้เบิ่งดู
จนได้เฮ็ดงานแล้วเด้
เดี๋ยวได้เฮ็ดงานแล้วสิบ่ได้แล้วเฮ็ดงานสอบเป็นครูอยู่กรุงเทพพุ่น จ้า
ได้ทำบรรจุได้5 ปี
จ้า
พอมาบาเพิ่นได้ก็ได้เป็นครูแต่ปีนั้นล่ะจ้ะ
ได้เปลี่ยนมาฮอดแล้วกัน
ได้เป็นพอสอบมันก็สอบติดแล้วก็ได้เขาก็เรียกเป็นครูเลย
พอสอบติดแล้ว เรียกเลยได้เดือนเดียวแล้วจ้า
เรียกเป็นครูเลยจ้ะ
ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงจ้ะ
บ่ เอา หลานผมก็ จบปีนี้ละเรียนอยู่ที่ปีมหาลัยราชภัฏเลยนะ จบเดือนมีนานี่เดือนนี้กุมภาเดือนหน้านี้กุมภามีนา กำลังฝึกงานนะพระ <laughs> มาเรียนทางฝ่ายสาธารณสุข
นั่นติผู้ซ้ายติ
นะ
ผู้ซ้ายติ
ผู้หญิง
โอ้
กำลังฝึกงานเลยนะ
พ่อตาคันเพิ่นนั่นมาส่งเจ้าสิเอาไว้หม้องใดเพราะว่ามันเพียบ่ได้สร้างง่ายก็เอาไว้ห่มๆมาแล้วพ่อตาหันย่านมันนั่นนั่นเพียมันนั่นกับเนี่ยหอๆน่ะ
เดี๋ยว
คันเอาไว้หม้องห่มหม้องหยังมันก็สิบ่อั่นเสียหายง่ายนะ
เนี่ยจะไปไว้แต่หมองจังไดวะติ
ไอเอาเก็บไว้สลาสามชั้น
จ้าเพิ่นสิมา
นั่นติ
กระเบียง
นั่นคันเพิ่นมานั่น
กันถ้ามานั้นให้เก็บไว้
พวกเจ้าแล้วพวกฉันข้าพวกฉันแล้วพวกฉันก็สิคันมันปู
สลาสามชั้น
เดี๋ยวฮอพระ
สาธิ
ขันแล้วนะไอ้
ลาให้เจ้าแล้ว
เนี่ย
เอาพระลาให้เจ้าแล้วพาเพิ่นออกมาเพิ่น
จุด ออกมา
เพิ่นเอาไว้เพิ่นเอาไว้ใส่นะ
เอาไว้ใส่จังซั่นนะ
ให้เอาไว้สลาสามชั้น
เจ้าจะเฝ้ากลับว่าทำว่าไงกับเจ้ามาแล้วเจ้าจะเฝ้ากลับเพราะว่าเพิ่นฮอดใส่แล้วโทษน้ำเพิ่นนะ
รออัน
ถามเพิ่นนะเพิ่นอยู่
อันนี้ถามเราอยู่ว่าเราบ่โทรเจ้าให้ละ
อ่า โอ้สามหัวค่ะได้มาฮอดฮอปูแล้วมื้อนี้มื้อสันวันดี
ปฏิบัติธรรมโยไอ้
มาถึงปูแล้วค่ะ
วันที่สองนี้ก็มา
นิมนต์ปูรับเรียบร้อยค่ะ ปูกำลัง สันกำลังแซ่บค่ะ เรื่อง99กล่องนะคะ แต่ว่า รถเพิ่นนั่นร้านเพิ่นสิเอามาน้ำหลังอีก90กล่องค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเอามาถวายให้ปู่เบิ่งอุ่นใจก่อนคือเก้ากล่องค่ะ เดี๋ยวรถเพิ่นสิเอาตามตลาดบัดนี้ ยังมีนักของนะคะ
ลึกว่าไอ้ไม่ได้เข้าเคลียร์บ่
บ่แล้วค่ะ พ่อตาค่ะพ่อตามากับทายกเราพามาเฮ็ดมาทำพิธีค่ะพ่อตาค้ำค่ะ เบิ่งชมบุญบารมีเพิ่นอยู่นอกนี่กัน อันอุ่นใจแล้วค่ะบ่เข้าหรอกค่ะ <laughs> พ่อตาว่าคันนั่นอยากเข้าถ้ำอยากลงไป ชมความสวยความงามพ่อตาก็ว่าสิเปิดให้อยู่แต่ว่า ยายคำพูคือสิบ่ไปบ่ลงไปเบิ่งดอกค่ะ ไปขอชมบารมีเพิ่นอยู่ทางนอกนี่ก็ เป็นบุญแล้วค่ะ เป็นบุญแล้วถือว่าเป็นบุญแล้วค่ะจะได้ชม อยู่ที่ปากถ้ำนี่ก็ได้ค่ะก็ถือว่าเป็นบุญของยายคำพูยายสมบัติ พระยายฉลาดแล้วค่ะ เพิ่นเปิดแต่เดือนใดก็พ่อตาเปิดแต่เดือน12ติ เปิดถ้ำน่ะ
เดือนไอ้ธันวา
เดือนธันวาจ้ะเพิ่นเปิดแต่เดือนธันวาเพิ่นว่า
เปิดก่อนไอ้ปีให
โอ้
ม่มกราแม่น
พ่อตาลงไปเที่ยวบ่
ลง
โอ้ลงไปความยาวหลายปานใดพ่อตา ยาวหลายบ่กว้างบ่
บ่ครับบ่กวงสำใด ครับ พอดูพอชมเนี่ย
โอ้
แต่ว่าไอ้บนที่ล้อมไว้นั้นมันที่เลี่ยม เลี่ยมยับยับยับ้
โอ
เข้าทีแรกเอ้ยเลี่ยมจนทั้งเสื้อทำประกายเพชรเลยเนาะ
โอ้ อันเป็นก้อนหินเป็นสิติพ่อตาเหลี่ยมยับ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 บ่ติ
มันเป็นฝาพลานเลี่ยมตุ๊บ
โอ
เลยว่าได้ดังไล่ก็เลยคนทุบคนเทียนเนาะจังหวัดนั้นมาจังหวัดนี้มา
้ อืม
ไต่ธูปไต่เทียนเดี๋ยวนี้มันอยากเศร้า
เออ โอ้
เดี๋ยวนี้มันอยากเศร้าแล้ว
อืม คนเข้าไปใจ
แต่มันเลี่ยมอยู่มั่งหนึ่ง
อืม ลงไปสมุทรสุดเพิ่นว่าเคยเหลี่ยมติพ่อตา โอ้คันสมมุติได้เอิ้นเพิ่นว่าถ้ำประกายเพชรเพิ่นแล้วว่าติ
ถ้ำประกายเพชรแต่ก่อนมันมีก่อทาง
โอ้
นี่
อืม
ก่อ ไอ้ก่อไผ่ตันโดยที่นี้แหละ
อ
ปากืถ้ำ
ม อืม
ว่า เข้าความฝันเพิ่น ว่ามีถ้ำ ก็เลยพาทายกทาธิกามาเลาะไปเลาะมา
อืม
ตัดไม้ มันคล้ายๆตัดไม้มาแง่แง่แง่
อืม
มันเป็นถ้ำเหลือ
โอ้
ก็เลยพากันมา
อืม พากันมาเฮ็ดไปแล้วก็เลยพากันลงไปเบิ่ง
สร้าง
ไปหยังก็เห็น
ว่า หลงไม่ได้ค่ะ
ที่แรกอะติ
มันตันตัวทางใหญ่ตัน้นี่มันยังนั้นเนี่ย
โอ โอ้โอ้ โอ้จังซี้ติ
มันตันในทางออกกลออกมัน
อืม
เราลงดู มันนี่ลง คอย แล้วพากันมาสร้างปีทีหนึ่ง
ตั้งปี41
สร้างบันได
โอ
ส้ร้างปีทีหนึ่งแล้วก็ ไปแปลง เอาพระ ประธานไปไว้พ้นมันนะ
ลงไปเออ โอ้ นิมนต์มันไปเพิ่นไปอยู่ในพุ่นให้ผู้ใดเพิ่นเข้าไปเพิ่นไปบูชาสักการะอยู่ในพุ่นว่าติพ่อตา
ฮะ
โอ้ซั่นน่ะก็คนไปกราบไหว้อยู่ในพุ่นแล้วว่าติบัดนี้ควันธูปควันเทียนหลายก็เลยบ่ก็
พอโชคคนเทียนลายก็เลยเขา
อืม
ก็เลยว่าไอ้ เขตอำเภอนาด้วงเนาะไอ้ถ้ำ ผาขามถ้ำประกายเพชรถ้ำพญาเป็นที่ท่องนักท่องเที่ยว
หลายขี้เทียนเพิ่นอันนั้น
เอาแต่คนแต่เท่าน่ะ
ขี้เทียนเพิ่นมา
ฮะ
ยังเข้าขวาไปหัว
เออ